สวัสดีครับ ผมนายไมก้าคอนนลี่ม.4/12 เลขที่ 14 นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพรหมริยะเทพประสงค์เลขที่ 11ม.4 ชั้นที่2ครับ
สวัสดีครับกับผมนายบริพัตรสิงห์กุลนะครับม.4 ทับ12เลขที่9แล้วครับ
ผมนายแทนคุณอยู่ทศเลขที่6 4/12ครับ
วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำสถานที่ต่างๆของงานเจ้าพ่อพญาเลยครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ในปีพุทธศักราช 2568 ไปดูกันเลยครับ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของงานนะครับ มีการจับกาชาดดูคึกคักสนุกสนานนะครับ แล้วรางวัลจะมีอะไรบ้างครับ คุณขุนพล
ก็รางวัลมีหลายอย่างนะครับสากกระเบือยันเรือรบครับผม ส่วนวิธีได้นะครับก็จะมีการซื้อบัตรจากล้วงไห20 บาทนะครับ เมื่อได้บัตรแล้วก็ทำการล้วงไหและลุ้นรับรางวัลเช่นเดียวกันครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ บ้านบอลนะครับ ที่ก็จะมีพวก คือโตแล้วครับ แต่ก็เล่นอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่ว่าเราก็จะไปสัมภาษณ์พวกเขากันครับ ตามมาครับ เฮ้ยเอาขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ว่าการเล่นบ้านบอลที่เนี่ยมันสนุกไหมครับ
สนุกมาก
อยากจะบอกอะไรกับกลุ่มอื่นๆไหมครับ
ฮะ
อยากจะบอกอะไรกับกลุ่มอื่นๆไหมครับ
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
ก็ขอบคุณครับ เราก็จะไปดูส่วนอื่นกันเลยนะครับ ไปกันครับ Signature ต่อไปของงานนี้นะครับได้เป็น รถ car bump นะครับ เป็นรถที่เป็นโซนที่โรงเรียนชายกับโรงเรียนสตรีจะชอบมาประเดิมกันนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีรถชนกันเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งมันสร้างความสนุกสนานให้กับโรงเรียนอื่นนะครับ ซึ่งใครจะมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับ ที่งานเจ้าพ่อพญาแลครับ
นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โซนเครื่องเล่น จะเป็นการยิงเป้านะครับ และของรางวัลก็ตามนี้นะครับ ได้เป็นตุ๊กตาแต่ละไซส์ตามจำนวนการยิงแต่ละตัวของตุ๊กตุ่นนะครับผม อันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับ
ครับ นายไมก้าคนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะยิงตุ๊กตุ่น5ตัวครับ
ตามนั้นแหละครับ นัดแรกนะครับ โดนเป็นหนึ่งครับผม ยิงไม่ออกครับ โดนไป2ตัว โอ้ย โดนไป3อุ้ย ตัวที่4นัดสุดท้าย
นัดสุดท้ายครับ มาดูครับว่าจะโดนตุ๊กตุ่นหรือโดนหัวพ่อค้าครับ
ตามนั้นครับผม
พ่อค้าจะเถื่อนเลยครับ อยากได้ตัวไหนครับ
ขอตัวสีแดงครับตัวสีแดง
ไหนครับ
ขวาบนครับ สีแดงขวาบน เต็มหัว
ตอนนี้นะครับเนาะก็มาถึงโซนอาหารนะครับเนาะนี่ครับโอ้โหอาหารหลายอย่างเลยครับ มีตั้งแต่ไม่รู้ครับ ไปกันดูไปดูเลยครับ
นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านหมี คุกไก่ฉี่นะครับอันนี้ครับผมจะมาพาคนนี้มาซื้อนะครับ ซื้ออะไรเพื่อน
มีคุกไก่ฉีกครับ
โอเคเพื่อน นี่นะครับเราก็มาถึงร้านคิงออโตปูนะครับราชาปลาหมึกนะครับ ซึ่ง เป็นร้านปลาหมึกที่อร่อยที่สุดที่เคยเห็นแล้วครับ อยู่ที่ จังหวัดชัยภูมิที่อะไรนะ ถนนไม่ใช่ งานเจ้าพ่อพญาแลครับขออภัยครับมีหลายไซส์หลายขนาดครับนี่ก็ไซส์ M ครับก็ถ้วยเล็ก100ครับถ้วย L ก็ ถ้วยใหญ่200 บาทครับนี่นะครับเอามาให้ดูหน่อยนี่ครับ
ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ นี่ก็จะเป็น งานการทัวร์งานเจ้าพ่อพญาแลนะครับ กลุ่มเราก็ทำได้ดีที่สุดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมครับ